สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการปันรัก Sharing Love โดยการสร้างสรรค์รายการของทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังในวันดีๆและเวลาดีๆค่ะ รายการปันรักอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังทุกสถานภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เด็ก เยาวชน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส เพื่อมอบความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ความรักที่เที่ยงแท้และมั่นคงส่งมอบเป็นกำลังใจแก่ทุกๆท่านให้ก้าวเดินขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังจิตวิญญาณที่เข้มแข็งค่ะ และบางทีคุณผู้ฟังอาจจะพบว่า รักแท้ที่เรามอบให้นั้นอาจไม่เหมือนรักใดที่คุณผู้ฟังเคยพบมาก่อนเลยก็ได้นะคะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง สามสิบ นาทีโดยประมาณเพื่อนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกอากาศทางวิทยุมากมายหลายสถานีทั่วประเทศไทยที่เรียกกันว่าออนแอร์และก็ทางออนไลน์ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการรับฟังรายการต่างๆของเสียงสันติทางออนไลน์ก็สามารถที่จะรับฟังได้ค่ะทางสถานีวิทยุเสียงสันติ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ peace radio dot org นะคะ ซึ่งก็มีรายการมากกว่า สิบ รายการให้รับฟังกันค่ะ พร้อมด้วยช่วงเวลาเพื่อนคู่คิดและช่วงเวลาร้อยเรื่องราว ที่มีสาระน่ารู้ดีๆ และบทเพลงไพเราะไพเราะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะรายการต่างๆที่ออกอากาศอยู่ในปัจจุบันนะคะคุณผู้ฟัง ก็มีรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom ซึ่งเป็นรายการที่ส่งเสริมพัฒนาชีวิตด้านคุณธรรมจริยธรรมค่ะ รายการนับพระพร Count the Blessings เป็นรายการบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตหรือคำพยานชีวิตนั่นเองค่ะ รายการสันติสุขอยู่กับคุณ Peace be with you เป็นรายการที่ผลิตขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งเป็นรายการให้กำลังใจ เป็นรายการที่ให้ข้อคิดคำแนะนำแก่คุณผู้ฟังที่จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาที่เผชิญอยู่ค่ะ และก็ยังมีรายการพระธรรมนำชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับความรู้คำสอนด้านพระคัมภีร์ รายการอโรคยาวาไรตี้ รายการเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ และก็รายการปันรัก Sharing Love ที่คุณผู้ฟังกำลังรับฟังอยู่นี้นะคะ และยังมีรายการอื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่ส่งมอบความรักกำลังใจ และสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังที่จะดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราไม่อาจคาดเดาได้ว่า ชีวิตของเรานั้นจะต้องพบเจออะไรบ้าง ในชั่วโมงข้างหน้า วันข้างหน้า ความวิตกกังวลใจ หมดกำลังใจ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะคะ ขอพระเจ้าพระบิดาทรงสถิตกับเราทุกคนค่ะ ทรงช่วยเหลือเรา เสริมกำลังให้กับเราให้พ้นภัย เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาอันตราย และภัยจากโรคร้ายต่างๆค่ะ คุณผู้ฟังคะ พลังใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่จะช่วยผู้อ่อนแอ ผู้ขัดสน ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ให้เข้มแข็ง สามารถยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาได้ในทุกสถานการณ์ และก้าวต่อไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะ เราจะกลับมาฟังประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังใจในช่วงหน้านะคะ คุณผู้ฟัง ช่วงนี้ให้รับฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่า จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
คุณผู้ฟังคะ กว่าคนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต จนเป็นที่ยอมรับได้นั้น ต้องก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายมาก่อนด้วยกันทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าความสำเร็จต้องใช้ระยะเวลา ความอดทน และแรงบันดาลใจที่ดี เพื่อเป็นแรงผลักดัน ในบางช่วงบางตอนของชีวิตนะคะ คุณผู้ฟัง หากเรารู้สึกว่าหัวใจของเรานั้นมันเหนื่อยเกินไป ก็ต้องมีการชาร์จพลังเพื่อเติมพลังให้กับจิตใจของเราค่ะ เพื่อฟื้นฟูพลังใจกลับขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อความสุขจากภายในค่ะ คุณผู้ฟังคะ พลังใจหมายถึงความสามารถของอารมณ์และจิตใจในการปรับตัวและฟื้นตัวหลังจากที่เจอกับวิกฤตหรือเหตุการณ์มากมายในชีวิต หากขาดซึ่งพลังใจเสียแล้วเราก็จะเสี่ยงต่อความเครียดค่ะ ภาวะซึมเศร้า หมดหวังในชีวิต และอาจจะเสี่ยงต่ออารมณ์ที่คิดจะทำร้ายตัวเองในที่สุดค่ะ คนจำนวนมากมายต้องเผชิญกับสถานการณ์วิกฤต การมีพลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการที่เราจะปรับตัว รับมือกับปัญหาและเจริญเติบโตไปสู่วิถีชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ เราจึงควรที่จะเสริมสร้างพลังของความอดทน เท่านี้ยังไม่พอกับการต่อสู้เผชิญกับปัญหานะคะ เพื่อที่จะก้าวต่อไป เราจะต้องมีพลังใจของความมุ่งมั่น และพลังใจที่จะสู้ด้วยค่ะคุณผู้ฟัง เชื่อว่าถ้าเราได้ฝึกฝนตัวเองในกระบวนการเสริมสร้างพลังใจนี้แล้ว ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดึงพลังดังกล่าวนี้ออกมาใช้เมื่อต้องเผชิญกับปัญหา และชนะปัญหานั้นๆในที่สุดค่ะ การที่คนเราจะมีพลังใจที่ดีได้นั้น จะต้องมีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง สงบ มั่นคง ทนต่อแรงกดดัน ควบคุมตัวเองได้ และมั่นใจว่าตัวเองต้องเอาชนะปัญหาอุปสรรค และผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ การมีกำลังใจหรือมีแรงใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน ซึ่งกำลังใจนี้มีที่มาสำคัญก็คือ การสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหา และมีทักษะในการจัดการกับอารมณ์และความเครียด หากไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ผ่านการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือได้ค่ะหรืออาจจะติดต่อสอบถามไปที่สำนักวิชาการสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีหลักสูตรในการพัฒนาชีวิตที่ดีค่ะ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบันทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ฟังกับสาระน่ารู้ในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องของพลังใจค่ะเชื่อว่าสิ่งดีๆที่นำมาแบ่งปันนั้นจะช่วยเสริมสร้างให้คุณผู้ฟังได้มีพลังใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดกำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักใจหาทางออกไม่ได้รู้สึกสับสนวุ่นวายใจไม่รู้จะบอกจะเล่าเรื่องที่ทำให้ขาดความสุขนี้ได้อย่างไร ทีมงานปันรักเสียงสันติรอคุณผู้ฟังอยู่นะคะรอที่จะรับฟังปัญหาของท่านพร้อมข้อคิดคำแนะนำดีๆผ่านคำปรึกษาผ่านหนังสือสื่อที่หนุนใจให้กำลังใจต่างๆที่เสียงสันติผลิตขึ้นมาค่ะทีมงานจะส่งไปให้คุณผู้ฟังโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังเรายังมีบทเรียนที่เรียกว่ามหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ค่ะสามารถเรียนได้ทั้งทางไปรษณีย์และทางออนไลน์เช่นกันนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเรียนฟรีค่ะคุณผู้ฟังท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ คุณผู้ฟังคะ จิตใจของคนเรานั้นซับซ้อนและไม่ธรรมดาค่ะ ยิ่งดำเนินชีวิตไปทุกวันยิ่งเจอเรื่องราวหลากหลาย ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย อ่อนล้า แต่การเติมพลังให้กับหัวใจอย่างสม่ำเสมอจะช่วยได้นะคะคุณผู้ฟัง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องชาร์จพลังใจอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งก็มีวิธีการมากมาย เช่น นอนหลับให้เพียงพอ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็อย่าลืมนะคะ ที่จะฝึกการเรียนรู้กระตุ้นสมองและความคิดสร้างสรรค์ เราอยู่ในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารอยู่ใกล้ตัวค่ะคุณผู้ฟัง ข้อมูลข่าวสารดีๆ ช่วยแนะนำให้เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้เช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ การเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายดายมากขึ้น บางครั้งก็รบกวนสมาธิรบกวนจิตใจของเราค่ะ ให้เราตระหนักในเรื่องนี้ด้วยนะคะ หากเราอยู่หน้าจอโทรศัพท์นานๆ ก็จะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยล้า มีผลต่อสุขภาพของพลังใจที่จะถูกบั่นทอนไปด้วยค่ะ ช่วงปันรักจากใจวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง อาจารย์ขอนำบทความวิธีสร้างพลังใจด้วยตนเองมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่เป็นผู้พิการที่กำลังรับฟังรายการอยู่นี้ ก็จะช่วยให้ดำเนินชีวิตที่เต็มล้นด้วยพลังใจที่เข้มแข็งค่ะ พลังใจสร้างได้ด้วยตนเองค่ะคุณผู้ฟัง ไปรับฟังกันค่ะในช่วงปันรักจากใจค่ะ
ช่วงปันรักจากใจ
ผู้มีพลังใจเข้มแข็งจะมีความอดทน ควบคุมอารมณ์ได้ มีอารมณ์ขัน มีเป้าหมายในชีวิต ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค รวมทั้งมีความสามารถในการรับมือกับความเครียดและปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างเหมาะสม การสร้างพลังใจด้วยตนเองทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น มองสิ่งที่ดีและยอมรับข้อดีของตนเอง การรู้จักข้อดีและคุณลักษณะที่ดีของตนเองเป็นเพียงการเห็นตนเองตามความเป็นจริงเท่านั้น ทุกๆคนมีข้อดี มีสิ่งที่ดีอยู่ในตนเอง เรามักไม่เห็นข้อดีของตนเอง เราสนใจแต่ข้อด้อยของตนเองจนเกิดความรู้สึกท้อแท้ และตอกย้ำความเชื่อผิดๆว่าเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ เราแย่กว่าคนอื่นในทุกเรื่อง เป็นต้น ความคิดเชิงลบเหล่านี้บั่นทอนกำลังใจและเป็นอุปสรรคต่อการเห็นคุณค่าของตนเอง ลองพิจารณาคุณลักษณะที่ดีต่อไปนี้ ให้เราพิจารณาว่าฉันเป็นคนที่มีจุดแข็งและมีข้อดีอะไรบ้าง และให้เราบอกกับตนเองว่าฉันรู้และยอมรับข้อดีของตนเอง หลังจากนั้นให้เราฝึกสร้างความรู้สึกขอบคุณ กุญแจสำคัญสู่ความสุขคือ การมองเห็นคุณค่าและความรู้สึกขอบคุณ การมองหาโอกาสที่จะรู้สึกขอบคุณเป็นการพัฒนานิสัยการสร้างพลังใจ ความรู้สึกขอบคุณไม่ได้หมายความว่าต้องละเลยสิ่งที่ยากลำบาก หรือความไม่ยุติธรรม แต่หมายถึงการรับรู้สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ในเวลาที่ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ ลองคิดถึงสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ สิ่งที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ อาจอยู่ในรูปแบบผู้คน ศาสนา สถานที่ หรือความทรงจำดีๆก็ได้เช่นกัน นึกถึงความรู้สึกเวลาอยู่กับใครสักคนที่ห่วงใย การพูดคุยกับเพื่อน หรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ คิดถึงสถานที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย สบายใจ เป็นต้น มีใครหรือสิ่งใดที่คุณอยากขอบคุณ วิธีทำก็คือ ให้เราจดบันทึกความรู้สึกขอบคุณทุกคืนก่อนนอน เขียนสามสิ่งที่อยากขอบคุณ แล้วก็กลับมาทบทวนดูสิ่งที่เขียนไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการพลังใจ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดอกเตอร์อภันตรีสาขากร นักจิตวิทยาคลินิก โรงพยาบาลมนารมครับ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะให้เราฝึกสร้างความรู้สึกขอบคุณ มีใครหรือสิ่งใดที่คุณผู้ฟังอยากขอบคุณ เพราะการขอบคุณเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขค่ะ การมองหาโอกาสที่จะรู้สึกขอบคุณเป็นการพัฒนานิสัยการสร้างพลังใจอย่างหนึ่งค่ะ ให้เราขอบคุณในทุกเรื่องทุกกรณีทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ ดังในพระคริสตธรรมคัมภีร์จากพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย คุณผู้ฟังคะ ความสำเร็จจะได้มานั้นก็ต้องมีการลงมือทำค่ะ ถ้าเรามัวแต่คิดแต่ไม่มีการทำอะไรเลย แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะ คุณผู้ฟัง ความสำเร็จในการดำเนินชีวิตหรือหน้าที่การงานขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลที่ต้องเป็นผู้กำหนดเองค่ะ ให้เราเริ่มต้นที่ตัวเองเริ่มต้นที่หัวใจอันกล้าแกร่ง ด้วยจิตวิญญาณ ด้วยพลังแห่งกำลังใจที่มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองและมองโลกในแง่บวกค่ะ อีกทั้งให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลง มีความมุ่งมั่นพยายาม และรู้จักฉกฉวยโอกาสแห่งความสำเร็จอย่างเหมาะสมนะคะ ที่สำคัญต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างมีทิศทางที่มีความเป็นไปได้ค่ะ การสร้างพลังใจเป็นเสมือนแรงจูงใจที่ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนให้มีประสิทธิภาพค่ะ โดยต้องเริ่มต้นก้าวเดินหรือลงมือทำทันทีอย่างถูกต้องและทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความอดทนและพยายามไม่ย่อท้อ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดก็ตาม หากคุณผู้ฟังดำเนินชีวิตในทางของพระเยซู พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้าง พระองค์จะทรงเสริมกำลังให้ค่ะในระหว่างทางจนถึงเป้าหมายและสำเร็จในที่สุดค่ะ พระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามได้หนุนใจเราในเรื่องนี้ว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คุณผู้ฟังคะ รายการปันรัก Sharing Love ใกล้จะหมดเวลาลงทุกทีแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังได้รับสิ่งดีๆจากการติดตามรับฟังรายการ หรือต้องการที่จะติชมรายการก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ และหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจเรียนบทเรียนดีๆที่สามารถเรียนได้ทางไปรษณีย์และออนไลน์ที่จะช่วยเสริมสร้างชีวิตและกำลังใจให้ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตก้าวต่อไปด้วยความสุขและประสบความสำเร็จ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ ที่อยู่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ค่ะ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ทางรายการจะจัดส่งบทเรียนไปให้คุณผู้ฟังทุกท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ คุณผู้ฟังคะ การสร้างพลังใจให้กับตนเอง เป็นการสร้างแรงจูงใจ เติมกำลังใจในการดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่กล้าแกร่ง เข้มแข็ง พร้อมที่จะเดินต่อไปนะคะ และในวันนี้รายการปันรัก Sharing Love โดยดิฉัน ดรจริยาสอมิยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงเสริมเพิ่มพลังกาย พลังใจ และพลังจิตวิญญาณที่เข้มแข็งแก่คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ที่พร้อมจะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ขอพระองค์ทรงนำทุกท่านให้ก้าวไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่รออยู่ค่ะ
ในวัน
ลาไปก่อนแล้วนะคะ
ที่ร้องไห้ไม่มีสักคนเข้าใจ
สวัสดีค่ะ
พระองค์นำฉันให้เข้าไปในที่ประทับพระองค์ณที่แห่งนั้นฉันพบพระองค์ผู้ทรงปลอบโยนด้วยรักมากมายพระองค์สัมผัสใจที่แตกสลายหัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้นมากมายเต็มหัวใจเมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน ณที่แห่งนั้นฉันพบพระองค์ ผู้ทรงปลอบโยนด้วยรักมากมาย พระองค์สัมผัสใจ ที่แตกสลาย หัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้ เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้น มากมายเต็มหัวใจ เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักแท้ นั้นเป็นอย่างไร น้ำตาที่ไหลมา ซาบซึ้งในคุณค่า ที่พบในพระเจ้า เท่านั้น พระองค์สัมผัสใจ ที่แตกสลาย หัวใจที่บอบช้ำพระองค์กอดไว้ เมื่อทรงสัมผัสฉันสันติสุขล้น มากมายเต็มหัวใจ เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสฉัน